สนุกสุดขั้วชุดแชมป์เฉือนแชมป์ตอนซาสึเกะคนกล้าท้าเกมโหด สนับสนุนรายการโดยบิ๊กโคล่าโฉมใหม่ Nature HM
Welcome back to Ninja Warrior Sasuke 1, a special hour-long episode of the first ever tournament held in Tokyo.
ยินดีต้อนรับกลับสู่ซาสึเกะกับตอนพิเศษ ตอนที่หนึ่งการแข่งขันสุดโหดที่รวมความเก๋า ของด่านเก่าได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว
Never before aired, and with all the original Japanese graphics,
ต้นฉบับที่ ยังไม่เคยฉาย ที่ไหนมาก่อน รวมถึงสุดยอดกราฟิกสุดคลาสสิก
100 challengers are testing their skills against the first course ever created.
และ ร้อยผู้กล้าที่จะมาประลองความอึดกับ เรา
Whether it's a fall from the shaky bridge or a splashdown courtesy of the rapid descent, the competitors are beginning to learn how difficult Ninja Warrior is.
ไม่ว่า ผู้กล้าจะตกน้ำที่ด่านสะพานหมุน หรือถลายจากด่าน สะพานโฉด นี่เป็นเพียงแค่การ เริ่มต้นของคำว่าซา สุเกะเท่านั้น
With the remaining challengers ready to take on stage one,
ผู้กล้าที่เหลืออยู่จะลงแข่งในด่านที่ หนึ่ง และจะ มีใครได้ไปต่อในด่านที่สองกัน
who else will join the fighters in stage two?
บ้างมาดูกัน
ご存知クイックマッスル全国大会
หลายคนอาจจะรู้จักเขากันเป็นอย่างดีนะครับแชมป์นักเพาะกายคนในวงการเรียกเขาว่ายามาดะนักกล้ามในตำนานครับ
準優勝というその栄光を引っ提げてやってまいりました。なにわのターミネーター
และให้ฉายาเขาว่าคนเหล็กเทอร์มิเน
ご自慢の肉体を
โอ้
เตอร์
見せつける。
ดูกล้ามเขาสิครับ อืม
อื้อหื
漆黒の通天閣走ります。
อหยอยใช่ครับ
ครับ กล้ามกับกล้าม
กล้ามใช่ไหมครับ
さあここでしがみついていった。
อ่ะไม่ใช่ขนครับกล้าม
こっから歩くのか。
หุ่นฟิตครับหุ่นฟิต
31 歳おっとここで
ราวกับหุ่นของดาราฮอลลีวูด
อืม
スライディングしていった。
ทำยังไงผมจะมีหุ่นแบบเขาบ้าง
เอาละครับ ต้องทำใจอย่างเดียวแล้วครับ
通天閣到着。
นะครับ
ทำใจให้ไปออกกำลังกาย
昨日今日焼いた肌ではありません。
เอาละครับมาคนนี้ครับ ผิวแทนน้ำผึ้งแบบนี้
伝説のサーファーの登場。お前崎のジェリー・ロペス井上清美44 歳であります。
คิโยมิอิโนอุเอะครับนักเล่นเซิร์ฟบอร์ดของญี่ปุ่น
不良中年と呼ばれるその
จริงเหรอครับเนี่ย
ก็คงจะเป็นอย่างนั้นครับ
優越を味わいにやってきたか。
ใช้หนวด
バランス感覚には自信があります。
สู้กับคลื่นนะครับ
ครับ
常にサーフィンでその辺は鍛えております。
แต่ดูเหมือนกำนันมากกว่านะครับ
นั่นแหละสิครับกำนันสไตล์
ฮะ ครับ
さあスタートのタイミングはどうだ。駆け上った駆け上った。
ยับโอ้โห มา ออกตัวแรง
そして一気に
โอ้แต่ไม่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ジャンプ。
เบาครับ ไม่เบาเอาร่วงไหมจะร่วงไหมต้องขึ้นไป
โอ้โหแบบคุณพ่อ
ものすごい
ให้ได้ครับ
มามาพ่อกำนันพ่อกำนันครับ
โอ้โห
中年のスピリット。
โอ้โห วันนี้
เออ
ไม่มีลูกน้องติดตามมาช่วยนะครับ
宙ぶらりの状態から
ครับ
今度はタック滑り。
ลุยไปเลยครับ
見事
อืม
อื้อหือ
見事タック乗り。
กำนัน
さあここから傾斜約50度。
มากำนันไปเลย
ไหวไหมครับ
傾斜約50 度。
ไปแบบไม่อื้อหือ
さあ不良中年の
อืม
ได้ไหมครับได้ไหม
ครับอ่าไป
優越だ。
โอ้โห
ได้นะครับ
さすが伝説のサー
โอ้โหดูเหนื่อยครับ ดูเหนื่อย
ครับ
ファーだ。
เฮ้ย
こっから揺れる
เออ
เฮ้ย
足。
อ่าครับ
お前崎のジェリー・ロペス
อื้อหืออ่าฮะ
โอ้โหก็ยังรอดไปได้
มันดีครับโอ้โ
ものすごい展
โอ้
ห
開だ。
โหเอาครับเบาใจช่วยครับ
残りあと34 秒。
ดำดิ่งครับ
มา
กำนันจะดำดิ่งหรือเปล่า
ここはどうだ。この城壁を制していく。
ต้องปีนขึ้น
人生には衰えそして老い
โอ้โห แต่ว่าเวลาสบายๆแล้วครับผมว่า
ครับก็ไปได้เรื่อยๆครับ
というものがありますがそれに抗っていくぞ。
ไปเลยครับกำนันครับ
อ่า อย่าไปดูถูกแก
それに抗っていく井上。
ค่อยๆขึ้นครับ
伝説のサーファーにまさにふさわしい動きだ。お見事。
รางวัลจะให้เป็นไม้ตะพดครับ สุดยอดครับโอ้โหกำนันสไตล์ของเรา
余裕を持ってご堪能
ก็ดีใจที่ทำได้สำเร็จนะเนาะ
เก่งมากเลยนะคะ
ขอบใจนะจ๊ะ
ค่ะ
筋肉のあーっと。
ครับเลื่อนอีกแล้ว โอ้โหเปียก
そうこの人たち
คนนี้จะเปียกไหมครับเปียกไหมครับนั่นไงครับ
靴は履いておりません。スラッ
เปียกจนได้
まだ10秒ある。
สบายสบายๆครับคนนี้เดินแบบชิวๆเลย
最後は逃げていけ。
นี่ก็ชิวเหมือนกันครับ
の展開。
โอ้โห นี่ก็ชิวอีกแล้ว
そして注目株の登場であります。
ผู้กล้าคนต่อไปครับแฟนหนังบู๊ห้ามพลาดครับเขาคือ
ケイン小杉です。二世という十字架を背負ってまいりました男。忍者を父に持つ男であります。
คาเนะโคซุกินะครับ เกิดในครอบครัวนักสู้ศิลปะป้องกันตัวโด่งดังไปทั่วทั้งสองฝั่งมหาสมุทรแปซิฟิก
スポーツ万能というところはあまたのその展開で見せつけてまいりま
โอ้โห
นะยิ่งใหญ่ไหมฮะ
した。
ครับ
พ่อของเขาครับโชโคซุกิผู้สร้างกระแสนินจาฟีเวอร์ในประเทศอเมริกาในยุค 80
空手のもちろん覚えもある。さあ挑み込むようにいった。ここの十字架のあた
อ๋อ
อ๋อ นี่รู้จักใช่ไหมครับ
おっと立ちながら行くのか。
ก็เพิ่งรู้เนี่ยแหละครับ
ครับเอาละครับเฮ้ยลื่นลื่นลื่น
見せる見せる。おっと危ない。おっと
อืม
โอ้โหเกือบทำให้พ่อเสียชื่อ
ギリギリしがみついた。
ครับ อย่าเสียชื่อนินจาครับ
うんと意地うんと意地だ。
ครับ กระโดดไปเลยโอ้
そして跳躍を
โอ้
โห
見せる。
โหลอยมาเลี้ยว
ลื่นอีก
尻餅を
ว่า
แหม
แต่ตอนลงไม่ค่อยดีครับ
ついた。見せつけております。
เก็บอาการเก็บอาการ
残りあと50 秒。
ครับ
มีสมาธิครับ
50度の傾斜角の
เจ็บก็ไม่บอก
เอาละครับ
上り坂。この上りとファンはどうだ。
วิ่งขึ้นกำแพงโฉด
さあここでじっくり腕力を使って
มันลื่นครับมันชัน
อืม
ヘリオグリップして
ไปได้ไหม
คงจะมีคนเกลียดเยอะ
上がっていきました。
ครับผมเหรอครับ
ここら辺りまでは全くいい
อื้อหือกำแพง
แหม
ところを
ครับกำแพง
ครับกำแพง
見せつけておりますが
สะพานครับสะพาน
こっからも難所続き揺れる足。
โอ้โหเป่าปากครับเป่าปาก เครียดครับเครียด
さあ難なくクリア。
ชื่อเสียงของพ่อมีเยอะ
水島のような歩き方。
อืม
อย่าดำดิ่งครับอย่าดำดิ่ง
そして最後のここへやってまいりました。
ว่ายขึ้นไปครับว่ายขึ้นไป
ชื่อเสียงของตระกูลเชียวนะครับเนี่ย
さあどうでしょう。足場を固めろ。ケイン小杉足場を固めろ。
ใช่ครับ นินจาใช่นะครับอือหือเล็งให้ดี ไอ้ก้อนคุกกี้เนี่ยครับ
まだまだ20秒
ครับ
ค่อยๆขึ้นครับ
余裕があります。足場を固めていかなくてはいけません。
อื้อหือปีนยังไงก็ไม่ขึ้นนะตอนนี้ยังไงฮะเนี่ย
心当たりは慣れていない。
เอยังไงครับ
さまざまなスポーツを
อือหือ
มันลวงตา
経験してまいりました。
เอาละครับ
ครับ
心当たりはもうねじ伏せていくしかない。
ได้ครับได้ครับแต่เวลาครับยังไง
残りあと10 秒焦って
โหต้องรีบสุด
เร็ว
はいけない。
ชีวิตแล้วครับ
ครับเร็วครับอย่าอย่าช้า
焦ってはいけない。
โอ้อ้าวแม่
อย่าช้าโอ๊ยอื้อหือ
おっと
ทันไหมครับ
เฮ้ยนินจานินจา
あとは腕力でいくのみ。
นินจากระโดดครับโอ้โหใช้
残りあと4 秒3
โอ้โห
วิชาตัวเบา
秒。ギリギ
ม
มา
リ。
า
ケイン小杉見せてくれます。ここら辺り俳優としての天性の花があるのか。
ใช้วิชาพ่อในนาทีสุดท้าย เข้ารอบได้สำเร็จครับ เหลือเวลาเพียงสองวินาทีเท่านั้น
โหแกล้งพลาด ให้เขาดูว่าเสียวเล่นนั้นแหละ
อืมค่ะ อืมฉันละลุ้นมากๆเลยล่ะค่ะนึกว่าจะไม่ผ่านน่ะ
เออฮะ อืม
แต่ก็ผ่านจนได้นะคะ
อ่าฮะก็ก็ฉิวเฉียดนิดนึงให้ตื่นเต้นไม่มีอะไรนะ
เขาต้องรับไปได้แต่ไม่รอดครับ โอ้โหร่วงไม่ร่วงล่วงอีกแล้วเหลือเวลาแค่นิดเดียวเท่านั้นครับ ต้องรีบแล้วครับ รีบเลย โอ้โหสะบัดบ๊อบเลยครับสะบัดบ๊อบ นี่ก็ตกน้ำกระโดดขึ้นมาซะอย่างนั้นครับมาไม่ทันซะแล้ว ไม่รอดครับแต่ท่าสวย ได้ไหมครับได้ไหมครับแผลแผลแผลลงมาโอ้โหน่าเสียดายจริงๆครับ น้ำเข้าตา
โอ้ย จะบอดไหมเนี่ย
ไม่บอดครับน้ำสะอาดเพิ่งเปลี่ยนนะครับ นี่ครับสุดยอดครับคนนี้สุดยอดเลยอื้อหือบทเป็นปลาหมึกเลยครับ
池谷幸雄27 歳。
เอาละครับยูกิโกะอิเคทานิแชมป์ยิมนาสติกคนเก่ง
この番組では
เขาอยากจะมาขอลองทดสอบความสามารถในรายการของเรา
まさに定石を持っております。バルセロナオリンピック床
ได้เลยครับ
อาจจะได้ครับ
銀メダリスト。
เขาเคยคว้าเหรียญเงินในการแข่งขันยิมนาสติกที่บาร์เซโลนาปี
錆びつくことのない驚異の運動神経。今日は狙っております。
1992 นะครับ
โอ้โห
ちょっと足を滑らした。しかしながら難なくクリア。
โอ้โหดูครับวันนี้ จะแสดงฝีมือพิชิตด่านโหดของเราไปได้หรือไม่
ここは見せるぞ意地がある。
โอ้โห นี่ครับนักยิมเก่าครับ
まとめていった池谷。
ไม่คลาน
โอ้นี่ครับ
โอ้
さあどっから
มา
โห
飛んだ。
ทรงตัวดีวิ่งขึ้นไปเลยครับฮึกเหิม
โอ้โ
どんどん
ฮึกเหิม
ห
残して飛んでいった。
อื้อหือ
แม่มีคะแนนความต่อเนื่องครับไหมครับเนี่ยอื้อหือยอดเยี่ยม
しがみつくしがみつく。早い早い。
ถ้ามีแล้วได้เต็มสิบแน่นอนแล้วครับ
あまり焦ると禁物。まだ時間は
ครับ
เอาละครับเวลาเหลืออีกเยอะ
たっぷりある。
อือหือ
おっと全く着地してない。
ไม่รูดครับกระโดดแล้วเอาเซเซ
全く揺れる足は
อ่าครับรีบไปนิดนึง
มีเขินมี
着地しなかった。
อ่าฮะ
เขิน
この辺は見せどころの池谷だ。
เอาครับ ผ่านให้ได้ครับ อย่าดำดิ่งเหมือนเคย
さあ肉体至上主義を貫いております池谷。
ขึ้นไปให้ไวครับ ขึ้นไปให้ไว
これは当然クライマーではないのにないので慣れておりません。
แม้ว่าเวลาจะเหลือเยอะครับ แต่อย่าประมาท
ครับ
しかしながら腕力で
โอ้
ทักษะยิมนาสติก
下半身を持ち込む。
แต่ไปครับริ้วริ้วเลยครับ
腕力で持ち込んだ。
สบายสบายๆครับโอ้โห
โอ้โหน่านฮะ
まだ幼い余裕。
เหลือต้อง 29 วินาที
残り29
เข้า
แม่
秒。
เส้นชัย
มีเก๊กหล่อให้ดูด้วยครับ
心にくいまでにポーズをとっております。
นะครับ
大森明29 歳。
เอาละครับอากิระโอโมริเป็นนักแสดงตลกคู่ครับในวงการตลกญี่ปุ่นอ่านะฮะโชว์โชว์
というよりアニマル兵団のお猿といった方が通りがいいかもしれません。
อืม
出てまいりました。
เจ้าลิงจ๋อนะครับ
この筋肉番付
อ๋อ
ฝึกร่างกายโดยฝึกรับมือกับการแสดงตลกร้าย
おなじみであります。細身の考え運動神経は抜群です。
แล้วก็บทตลกเจ็บตัวเพื่อฝึกความอดทน
さあどうだ
โอ้โหนี่ไง
ดูนะครับ
しがみついていった。
ฮะนี่ไงฮะ
ทุลักทุเล อื้อหือ
一瞬ローラーが回りましたが何のその。
เจ้าจ๋อไปแล้ว
อืม
97 番お猿。
อ่าเร็วครับเร็ว
お見事歩きでいった。
กระโดดต่อโอ้โห
跳躍した。
โอ้โห
滑ったが何の
แหมโอ้
เจ็บไหมครับ
その。
ยเจ็บ
เจ็บไหมครับ
ちょっとお尻が
สิครับแหม
อ๋อเหรอฮะ
押さえるのも余裕か。
เจ็บครับไม่เจ็บได้ยังไงครับ
โอ้โห
傾斜角50 度が
แหมดิ้นเดียว
เออ
立ちはだかる。
อืม
โอ้โห
しかしながら
โอ้
ไปเลยครับไอ้ไข่นุ้ย
素手で傷をつけるように這い登っていきました。
อ้าวครับ เอาชื่อไข่นุ้ยเหรอฮะ
ไข่นุ้ยนะครับเนี่ย
お見事。
อ๋อครับครับ
ไข่นุ้ย
そして揺れる足。
มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับ
อ๋อ
ここは大丈夫でしょうからの運動
กว่าจะไปถึงตรงนี้
อืม
神経なら。
รูดลงมา
さあ丸太にしがみついていった。
ว่องไวครับว่องไว
残りあと40秒。
ครับ สมก็เป็นไข่นุ้ยแหละฮะ
余裕しゃくしゃく。
ใช่ครับ เคยมาแสดงโชว์ที่ลพบุรีบ้านเราครับ
大森明余裕しゃくしゃく。
โอ้เหรอฮะ
この
ใช่ฮะ
เออ
断崖絶壁をクリアしていく。
เพื่อนเขาอยู่ที่นั่น
ครับ เจ้าไม้อะเหรอฮะ
もちろん
ครับ
อ๋อ
ปีนเลยครับปีนเลยครับ
クライミングはやったことはないでしょう。
อื้อหือมีกล้วยอยู่ข้างบน
しかしながらもう本当に天性の運動神経とバネ。
สบายสบาย โอ้โหนี่ดูท่าเขา
お見事。
น่านนานอื้อหือ
โอ้โห
残り24秒。
ยูอายะอายะอายะยะ
いやーやりましたね。
ครับคือผมจิกเจียกยุกยุก
気持ちいいっすね。
Coming up, the survivors get their first taste of what's to come in the next stage.
ช่วงหน้าในซาสึเกะ ผู้กล้าที่เหลือ รอดจะต้องเจอกับ ด่านที่โหดขึ้นในรอบที่สอง
With obstacles like the hammer dodge ahead in stage two, it's time to separate the ninjas from the nails.
ชะตากรรมของพวกเขาจะเป็นอย่างไรเมื่อต้อง เจอกับด่านค้อนเหวี่ยงคง ต้องกลับมาลุ้นกัน สนุกสุดขั้วชุดแชมป์เฉือนแชมป์ตอนซาสึเกะคน